เซอร์ไพรส์ว้าวแปรงสีฟัน Sparkle Kids Sonic โอเค ไปแปรงฟันกัน เย้ บ้วนปากก่อน นี่เดี๋ยวพี่บีจะมาสอนการแปรงฟันนะคะ มันสั่นใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสะอาดยังไหนดูหน่อย
ใช่
แปรงสีฟัน Sparkle Kids Sonic เนี่ยเขามีเทคโนโลยีพลังงานการสั่นนะฮะ แบบ sonic ถึง 16,000 ครั้งต่อนาทีนะ คือช่วยลดคราบพลัคให้ฟันขาวสะอาด ตัวด้ามแปรงใช้วัสดุ food grade ปลอดภัย ตัวขนแปรงเป็นดูปองไนลอน นุ่มเหมาะสำหรับเด็กฮะ และที่สำคัญคือหัวแปรงเนี่ยถอดเปลี่ยนได้แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ 3 เดือนนะครับทุกคนเพื่อประสิทธิภาพการทำความสะอาดและสุขอนามัยที่ดีนะฮะ
และที่สำคัญนะคะทุกคนแปรงมีระบบ Smart Timer นะคะ ก็คือจะหยุดเตือนให้เปลี่ยนตำแหน่งทุกๆ 30 วินาทีค่ะ
และจะปิดอัตโนมัติเมื่อครบ 2 นาที
ซึ่งเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมในการแปรงฟันที่ทันตแพทย์แนะนำนะคะ
แล้วตัวแปรงนะทุกคนกันน้ำระดับความลึกที่ 1 เมตรนาน
ค่ะ
30 นาที แล้วก็มีให้เลือก 2 สีนะฮะ เป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับทุกคนดีน่ารักมากๆเลยในราคาแค่
299 บาทค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 3 ขวบขึ้นไปเลยนะ
ของผู้ใหญ่ก็มีนะฮะ นี่ทุกคน
Sparkle Sonic นะคะ เป็นรุ่น Triple Active ค่ะ
เขามีเทคโนโลยีการสั่นได้สูงสุด 40,000 ครั้งต่อนาทีนะฮะทุกคน มี 3 โหมดการทำงานด้วย
White นะคะ Sensitive Gum Care นะคะ
คือซอกซอนทำความสะอาดฟันได้อย่างล้ำลึกแล้วก็จะลดคราบพลัคหินปูนได้ดีมากๆ บอกเลยว่าฟันขาวสะอาดกว่าแปรงสีฟันธรรมดาแน่นอน